สวัสดีค่ะพบกับรายการ Kenyaku มีคำตอบกับวีต้าเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะวีต้าจะพาไปหาคำตอบของคำถามที่ว่าการมีแบรนด์ของตัวเองนะคะการสร้างแบรนด์ของตัวเองหรือการมีสินค้าเป็นของตัวเองเนี่ยแตกต่างจากการรับสินค้ามาขายเนี่ยยังไงบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิงกรดาบัญญาธนาพรนะคะกรรมการบริหารส่วนการตลาดและการขายนะคะจะมาไขข้อข้องใจให้เรากันค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าคุณกิ๊กนะคะคุณกิ๊กคะไม่ทราบว่าการมีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยกับการรับสินค้าที่มีอยู่แล้วมาขายเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะโดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนดังนั้นคำถามอย่างที่คุณวิต้าถามเลยค่ะว่าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจโดยที่เราจะสร้างแบรนด์ของตัวเองหรือว่าเราจะซื้อมาหรือว่าขายไปดีแบบไหนดีกว่ากันแบบไหนคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่ากันหรือแบบไหนสามารถที่จะสร้างรายได้มากกว่ากันนะคะแล้วก็วันนี้เองนะคะสำหรับท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้มาฟังกันนะคะว่าเราสรุปมาให้ว่าข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบในแต่ละแบบเป็นแบบไหนนะคะแล้วเราจะได้เริ่มต้นในการทำธุรกิจได้อย่างมั่นใจแล้วก็เหมาะสมกับเรามากที่สุดค่ะ
ข้อดีของการมีแบรนด์ของตัวเองคืออะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะจะฝากว่าข้อดีในการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองมีห้าข้อที่น่าคิดด้วยกันค่ะหนึ่งนะคะการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเปรียบเสมือนการวางแผนในระยะยาวค่ะเพื่อเป็นการวางแผนความมั่นคงทางด้านของอาชีพรายได้และชีวิตเราในอนาคตด้วยยิ่งแบรนด์ใดนะคะมีประสบความสำเร็จนะคะติดตลาดแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดแบรนด์นั้นได้ดีขึ้นนะคะโดยที่สามารถขยายทั้งตลาดได้หรือว่าการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้แบรนด์เดิมได้เลยนะคะ
อืมแล้วข้อสองล่ะคะคุณกิ๊ก
ส่วนข้อที่สองนะคะสินค้ามีความน่าเชื่อถือค่ะลูกค้าจะรู้สึกได้ว่าการที่เราได้ติดต่อกับเจ้าของแบรนด์โดยตรงแล้วนะคะจะลดความเสี่ยงในการลองผิดลองถูกค่ะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดสินค้าปัญหาจากการใช้สินค้ารวมถึงการรีวิวต่างๆเนี่ยจากเจ้าของสินค้าได้โดยตรงเลยนะคะซึ่งจะส่งผลต่อการตัดสินใจในการเลือกใช้สินค้าของผู้บริโภคได้ค่ะ สาม รู้จักและเข้าใจสินค้าเป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าการที่เราทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่โอ้คิดสูตรพัฒนาสูตรสินค้ารู้ไปถึงต้นทุนนะคะเรื่องของการเก็บสต็อกต่างๆด้วยนะคะและที่สำคัญคือสามารถที่จะวางแผนเรื่องของการตลาดและการขายที่ตัวเองต้องการได้ค่ะข้อสี่นะคะมีอิสระในการบริหารจัดการค่ะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการตัดสินใจในการกำหนดทิศทางของการทำธุรกิจของเราได้อย่างเต็มที่เลยนะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพัฒนาสินค้าและการบริการให้มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะให้ตรงตามกระแสหรือว่าตามเทรนด์นะคะหากเราสังเกตว่าสินค้ารุ่นไหนขายดีสินค้ารุ่นไหนเป็นที่ต้องการในตลาดเราก็สามารถที่จะสั่งสินค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าของจะขาดสต็อกหรือว่าขาดตลาดนั่นเองนะคะและที่สำคัญเลยก็คือถ้าเรามี volume ในการสั่งเยอะเราก็สามารถต่อรองราคากันกับโรงงานได้ด้วยเลยนะคะข้อห้าคือความสำเร็จของแบรนด์ค่ะ เป็นหนึ่งในข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะว่าการที่เราทำแบรนด์แล้วประสบความสำเร็จเราจะมีความภูมิใจค่ะเราจะมีความสุขในทุกๆวันนะคะที่เราได้ทำในสิ่งที่เรามุ่งมั่นแล้วก็เราตั้งใจไว้เมื่อไหร่แบรนด์ตัวแรกนะคะประสบความสำเร็จแล้วเราสามารถที่จะนำแผนธุรกิจนำแนวคิดไอเดียจากตัวแรกเนี่ยไปต่อยอดในตัวถัดๆไปได้เลยนะคะซึ่งนี่เป็นข้อดีแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจในการที่เราจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ
ค่ะฟังข้อดีกันไปแล้วนะคะคุณกิ๊กคะมีข้อเสียของการมีแบรนด์ตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ข้อเสียในการสร้างแบรนด์ของตัวเองก็มีอยู่สามข้อคิดเหมือนกันนะคะข้อแรกเลยค่ะก็คือต้นทุนในการผลิตค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนาสูตรนะคะการที่จะได้มาซึ่งสินค้าต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการตลาดและการขายด้วยแล้วยิ่งแบรนด์ใดนะคะต้องมีหน้าร้านก็ต้องมีค่าสถานที่หน้าร้านด้วยนะคะสองมีโอกาสในการขาดทุนสูงค่ะเป็นผลมาจากต้นทุนที่สูงกำไรอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะคะและในช่วงแรกฐานลูกค้ามีไม่มากพอนะคะอาจจะส่งผลทำให้สินค้าค้างสต็อกนะคะขายไม่ได้แล้วก็ขาดทุนในที่สุดค่ะสามการสร้างแบรนด์เองเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าต้องผ่านกระบวนการหลายๆอย่างจนกว่าแบรนด์จะประสบความสำเร็จตั้งแต่การคิดสินค้าที่จะขายการออกชื่อของผลิตภัณฑ์หรือว่าชื่อแบรนด์นะคะรูปแบบของสินค้าการออกแบบแพคเกจจิ้งขั้นตอนในการผลิตขั้นตอนในการประเมินคุณภาพสินค้าการเก็บสต็อกนะคะรวมไปถึงการโปรโมทเรื่องของการขายการโปรโมทแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักค่ะ
ฟังแล้วนะคะทำให้เราเข้าใจถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการมีแบรนด์ของตัวเองกันไปแล้วนะคะต่อไปเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการซื้อมาขายไปเนี่ยมีข้อเปรียบเทียบยังไงบ้างค่ะ
ข้อดีของการซื้อสินค้ามาขายสรุปให้ฟังสี่ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกค่ะสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายและรวดเร็วด้วยนะคะหากเรารู้ว่าแหล่งผลิตนั้นอยู่ที่ไหนหรือว่าแหล่งซื้อสินค้าเพื่อที่จะไปรับสินค้ามาขายต่อไปยังลูกค้าค่ะเปรียบเสมือนเราเป็นคนกลางนั่นเองเราไม่ต้องเสียเวลาในการลองผิดลองถูกหรือว่าเสียเวลาในการสร้างแบรนด์เพราะสินค้าเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นสินค้าที่เป็นที่นิยมของผู้บริโภคอยู่แล้วค่ะสอง มีแหล่งไปรับซื้อสินค้ามามากมายเลยค่ะรวมไปถึงสินค้าที่อยากจะไปรับมาขายมีหลากหลายประเภทเลยนะคะตามเทรนด์หรือว่าความต้องการของผู้บริโภคที่เป็นกระแสนิยมณช่วงเวลานั้นๆนะคะซึ่งผู้ขายสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าอยากจะขายแบรนด์ไหนอยากจะขายตัวไหนยิ่งเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพลูกค้านิยมมีการรีวิวของผู้ใช้จริงอยู่แล้วก็ยิ่งจะทำให้ร้านของเรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ สาม สามารถเปิดร้านหรือลงทุนได้นะคะในงบประมาณที่มีค่ะเพราะว่าการซื้อมาขายไปก็สามารถสั่งสินค้าหรือว่าสั่งออเดอร์ได้ตามที่เราต้องการเลยไม่ต้องสต็อกของเยอะเลยนะคะสี่ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะสามารถที่จะขายผ่านช่องทางออนไลน์ได้รวมไปถึงทำเป็นอาชีพเสริมหรือจะเปลี่ยนเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะคะดังนั้นการซื้อมาขายไปนะคะไม่จำเป็นต้องสต็อกของในปริมาณที่มากเราสามารถที่จะขายของได้ทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาสตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ
ข้อดีของการซื้อมาขายไปเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะคุณกิ๊ก แล้วข้อเสียล่ะคะมีอะไรบ้างคะ
ข้อเสียของการซื้อสินค้ามาขายมี สี่ ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นได้ง่ายค่ะ ไม่ต้องมีประสบการณ์มากนะคะทำให้ผู้ที่สนใจมาทำธุรกิจเดียวกันก็เยอะเหมือนกันนะคะ ยิ่งมีคู่แข่งเยอะก็ลดโอกาสในการขายของค่ะทำให้สินค้าของเราขายได้ยากขึ้นโอ้โหยิ่งมีเรื่องของการแข่งตัดราคากันแล้วยิ่งยากมากเลยค่ะ สอง บางสินค้านะคะเป็นสินค้าตามกระแสนิยม หากเราบริหารเรื่องของสต็อกได้ไม่ดี เราซื้อของมาปริมาณมากๆ เพื่อหวังว่าต้นทุนเราจะถูกลงนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่กระแสความนิยมนั้นมันลดลงค่ะทำให้เราขายสินค้าตัวนั้นไม่ได้ ของค้างสต็อกก็ทำให้เราขาดทุนได้เหมือนกัน ดังนั้นการทำธุรกิจแบบนี้นะคะ ต้องหมั่นศึกษาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะว่าเทรนด์หรือว่ากระแสนิยมณตอนนั้นเป็นแบบไหนค่ะ สาม การซื้อมาขายไป เปรียบเสมือนการวางแผนระยะสั้นค่ะ เป็นการทำธุรกิจเพื่อดำรงชีพมากกว่าความมั่นคงนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่สินค้ายังขายได้อยู่ ยังเป็นที่นิยมผู้ขายก็ยังมีรายได้อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่สินค้าเหล่านั้นนะคะ ขายไม่ได้แล้ว ตกเทรนด์นะคะ หรือว่าสินค้าขาดตลาด รวมไปถึงบางแบรนด์นะคะ เจ้าของเลิกผลิตไปแล้ว ก็จะทำให้ยอดขายของเราลดลงนั่นเองค่ะ สี่ กำไรต่อชิ้นน้อยค่ะ เพราะว่าการที่เราซื้อสินค้ามาขาย แม้ว่าเราจะได้ในราคาส่งนะแต่ว่าผู้ผลิตผู้จัดจำหน่าย หรือว่าเจ้าของแบรนด์ก็ได้บวกกำไรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราอาจจะมาเพิ่มกำไรได้แค่นิดหน่อยเท่านั้น ถ้าเราอยากได้มียอดขายที่เยอะๆนะคะ เราก็ต้องขายในปริมาณที่เยอะขายได้หลายๆชิ้นนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งหมดคือข้อดีข้อเสียของการที่เราจะสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะ หรือว่าการซื้อมาขายไปล้วนแล้วมีความแตกต่างกันค่ะ อยู่ที่ว่าเป้าหมายของเรานั้นอะคืออะไรนะคะ ต้องการมีอาชีพ มีรายได้ หรือว่ามีความมั่นคง เมื่อเรารู้ข้อดีข้อเสียของทั้งสองแบบแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวช่วยให้หลายๆ คนสามารถตัดสินใจได้ว่าแบบไหนที่เหมาะกับตัวเองค่ะ
ไม่ว่าเราจะตัดสินใจยังไงนะคะ ก่อนเริ่มธุรกิจเนี่ยเราจะต้องรู้จักตัวเอง รู้จักความชอบของเรา รู้จุดยืนของเรานะคะ รวมถึงรู้เป้าหมายของเรา และที่สำคัญเลยนะคะ เราจะต้องศึกษาให้รอบคอบนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจที่เราต้องการทำค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณกิ๊กนะคะ ที่ได้มาตอบคำถามยอดฮิตให้กับเราค่ะ และผู้ประกอบการท่านใดนะคะ สนใจมีธุรกิจหรือมีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง kenyaku เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook kenyaku ไลน์ แอด kenyaku นะคะ ทางเราเนี่ยมีทีมเภสัชกรและผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำในทุกขั้นตอนเลยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะวีต้าแล้วก็คุณกิ๊กขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ